สบายดีพี่น้อง เดี๋ยวรัดสิพาพี่น้องไปเบิ่งเฮือนหลังใหม่รัดเนาะที่ว่าหลายคนก็ยังบ่ฮู้แล้วก็บ่เห็นแล้วก็บ่จักเนาะพี่น้องรัดก็บ่เคยถ่ายคลิปจักเทื่อเนาะว่าเฮือนใหม่สาวรัดเป็นแบบใดเนาะทุกคน เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปเบิ่งแต่ว่าก่อนสิไปเบิ่งไปซื้อของอยู่ตลาดก่อนพี่น้อง เตรียมขึ้นเฮือนใหม่ <laughs> มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์ดีใจได้ได้มีเฮือนเป็นของตัวเองทุกคน โอ้ยมันหนาวพี่น้องขอจกถุงก่อนแป๊บหนึงไปไปตลาดก่อนขี้ฝุ่นก็หลายมาเด้อลอยมาขึ้นเฮือนใหม่เอ้ยขึ้นเฮือนใหม่เอ้ย การ์ตูนมาขึ้นเฮือนใหม่ค่ะเด้อ เอ้าบ่จักอีแหละสมกว่าบ่เคยบอกไผไม่ไผฮู้เลยพี่น้องเอ้ยอีแม่ซื้อเสื้อใหม่ให้
มันใช้พันหนึ่ง
นี่ แกะเสื้อเก่าถิ่มก่อน
โอ้ยเขาเห็น
เขาเห็นบ่ได้อยากเขาเห็นบ่อยากเขาเห็น ลูกสาวแกะเสื้อ โอ้ยงามมาใส่ลูกกี่ตบบ่ได้เลยเนี่ยงามแฮงทุกคน นี่ ได้เสื้อใหม่มักละซื้อรถงามเด้โอ้พอดีเลย งามเนาะแม่ขาดเลยงามบ่เน้นงามดอกพี่น้องเอ้ยเน้นใส่แล้วแล้วลงขี้ตมได้บ่ประมาณนี้ฮะ <laughs> โอ้ยมันเป็นหยังคือเขิน เอาไปนี่แม่ซื้อเสื้อให้ตัวหนึ่งไปไหม <laughs> ถ้าแปลว่าเสืองามทุกคน
มีหกมีอีกมีหก
อ๋อมีหูมีอีก
มีเบอร์ใหญ่เบอร์สี่สิบเอ็ด
ไปเลาะซื้อน้ำกินกันปะ
นะ
ฮะ
กระดูกแมว
กระดูกแมว
ซื้อซอยแม่ได้ไหมล่ะ
แม่ค้าเอาแต่กระดูกแมวมาขาย
แม่ซื้อซอยแม่ได้ไหมมันเลือดตองน้ำไหมล่ะดีมากต้องกระเปียก
เฮาเอาเน้นสิ้นมื้อนี้นะหนาวหนาวบ้านเฮานะพี่น้องมื้อนี้ต่ำสุดนะสิบห้าองศา
กบกระปูคุด
ฮะ
กระปูคุด
เป็นหยังเกินกับปูสุด
แม่เฮาคุดแต่กระปูนี่ดิ
อิหยังบ่เข้าใจแล้วอ่ะอ๋อกระปูขุด
มันอยู่ในหู มันซ่อนกันเออเออนี่
เอาหมักแปบให้ด้วยมีมีหมักหาวมันอยู่บ่
โมมีอีกแล้วล่ะ
เออยันเรามีหมักหาวแถม เอาเอาหมักแปบ
เอาผ้าห่มมันนั่นเลยอะไรก็
ผักหมสี่มัดเด้อ
เอาผ้าห่มนะผ้าห่ม
มามาเท่าไหร่อ่ะ
กระปูคือบ่เอาบ่เหรอ
คันเจ้าแถมก็เอาอยู่
อุ้ย
ว่าหยอกซื่อๆได้ไหมถ้าหมักก็หันสิซื้อกระปูนะฮะก็อยู่
พันหาพัน
เท่าไหร่อันเนี่ย
ห้าพัน
เอาอะไรเนี่ยเอาบ่พอบอกสามอันสิบก็ได้พอบอก
เออผักบุ้งน่ะสามพันสิบบ่เอาสองจานเลยเป็นแล้วแม่
เอาสองบ่ลูก
ซื้อมาแบบนี้แหละไปเนียนขึ้นเรือนใหม่
มันจังคัก
เนาะ แบบว่าไผมากก็ย่อยเป็นผู้ละถ้วยผู้ละถ้วยแล้วเนาะ
เออแมนแมน
เออ
อีจากหัวเด้เนาะ
มันจังบ่เปลือง
ขอบใจขอบใจ ใจเด้อ
เอา ต้มแล้วบ่
บ่
เออเอาเฮาก็เรียกผู้ใด
อันนั้นนั่น ไปซื้อปลาเนาะ
ลงแม่เจ้าของซื้อหยัง
เอาปลาเราว่าเท่าไรวะแสนเท่าไรวะ มันก็ได้ว่าได้ น้องงัวมัน
อันนี้อยากได้น้องงัวใช่น้องงัวนะ
เดี๋ยวได้นะ
แสนสามสิบ
แสนสามสิบบอก
แสนหนึ่งก็บ่ได้บ่
โอ้ยไล่ไข่โลดถึกแล้วเด้อ
แสนแสนเศร้าก็บ่ได้บ่
อันนี้โลดละแสน
งัวไผหาได้ลูก
หัวข่อยนี่
นี่น้องงัวก็มี
นี่นะน้องงัวเอาตัวนั้นนะ
น้องงัว
มันแม่นบ่ประหยัดมาแม่นน้องงัวบ้านเฮานี่น้องงัวบ้านเฮา
อืมงัวหยังบัดนี้เขาเจ้าล้างมัน
เลือกได้ หัวลาดดีแล้ว
โอ้ยน้องงัวบ้านเฮา
บ่เขาเจ้าล้างมันแล้วมันสีมันอันนั้นบ่เข้มอันนี้คือหน่อยแท้ซะ
น้องงัวแม่เฮา
ตัวนี้มัน
มันตัวน้อยบ่
มันแม่หัวสาวแม่
เอ อ
เอาตัวใหญ่ๆเลยอีบอกเลือกตัวใหญ่ๆไม่ใช่ตัว น้องเมียนั่นอะไรน้องเมียน้องนี่สองเซนห้า
บ่ขายแล้วน้องเมีย <laughs> มาปลาขอนะ
ตัวนี้เซนหนึ่งสามขีด
แสนหาหาสิบพัน
แสนห้าสิบพัน
เอาจักหาสิบพันนี่
เอาเครื่องโลไปยัง
เครื่องโลก็เท่าใดวะเกาะ
เจ็ดสิบห้า
เอาขาเงินทอนมาก่อนเอาแหละ
เอาเครื่องโลบอลนี่เฮ้ยน้องก็ซื้อปลาลูกเครื่องโลหรือปลาเนื้อนะ
เออ ฮะ
เอาเครื่องโลบ่
เศร้าอยากได้แล้วเจ้าว่าเขาเมาแล้ว
โมเมนต์เจ้าสิเอาก็สิปันให้ก็จะไปเฮือนดี
ตื้อวะ เออบ่เอาบ่เอาก็ยังมือมือใหม่เฮาจะสิซื้อซอย
ใจคนงามกูได้เงินคนงามไปเด้อมื้อนี้นะ
ครบอยู่ครบบ่
แม่นล่ะ
ขอบใจปะเมื่อพอแล้วบ่บ่เอาดอกแนวกินผู้ชายนะเอาแต่แนวกินเฮาก็พอแล้ว
แน่บ่ได้กินเฮา
สร้าง <laughs> เกี่ยวกันอยู่คนละเรื่องเดียวกันแม่ได้ละเฮ็ดบดกระแดงนะแม่แม่เฮ็ดบดกระแดงเอาชิ้นหมูโลเท่าใด
เจ็ดสิบห้าคือเก่า
เจ็ดสิบห้าก็ประมาณ
ปลามันมา
ร้อยร้อยร้อยเท่าใดวะเงินบาทร้อยยี่สิบบาทเขาซอยแล้วคันเราบ่ได้กินซี้นดาดเบิดก็เอาไปเฮ็ดเมนูใหม่ก็ได้เนาะอันดับแรกคือซี้นหมูพี่น้องผักเรานะเราปลูกแล้วแต่ว่าบ่ทันละใหญ่เดี๋ยวเราสิเอามันมีเบิดทุกอย่างอะเนาะนั่งกินอาหารเจ้านี่ก็ได้บ่จักมีเกือบเบิดทุกอย่างเลย
ร้อยเศร้าบาท มันย่าง
อีหยังเราว่าเราบ่รับเด้อเราเราบอกว่าโอเคล้างถ้วยปะไปเอาผักปะ คันได้ซื้อแล้วก็เบิดเงินหลายแล้วก็ซื้อหลาย โอ้ยย้านบ่อิ่มเนาะคือสิบ่มีคนมาขึ้นหลายดอก ตาอีแม่ซื้อปลาข่อพี่น้องมาพ้ออีแม่ยังมาเหมาเสื้อให้หลานอยู่
อีหยังแม่นะ
อีแม่น่ะได้ทั้งเกิบ ทั้งปลาทั้งเสื้อสิ้นได้อยู่บ่แม่ ลูกสาวซื้อสิ้นให้แนมไปแต่ไกลเหลือมยิบยับยิบยับบ่แม่นเพชรเนาะ
บ่แม่นคำเหลือคือคำ
อ๋อ คำบ่อ๋อ
ครึ่งโตเสื้อก็เพชรเงินคำ
เพชรเงินคำ
เออครบเลย
แม่นไปเมื่อบัดนี้แม่ครบแล้วบ่เอาหยังก็ยังเพิ่นว่าครบแล้วแม่ค้าว่ะ ใจเด้อแม่ค้าเด้อ
โดยโดย
มาซะไป ซื้อหลายแฮงไปยัง แม่พอแล้วมั้งแม่ <laughs> อีแม่เราบ่ได้มาตลาดดุพี่น้องกันมาแล้วซื้อหลายหลายจักแม่นหยังแม่นยาบ่ยำบ่ยีอยู่ <laughs> คือแบบหลาดกับซอแปนี่มามาดุอยู่คันแบบว่าเรามาแบบเราอยากซื้อหยังจั่งมานะแต่ว่าอีแม่บัดคันเลามาแล้วซื้อหลายๆอย่างเทื่อเดียว พี่น้องมาฮอดเรือนแล้วมาแต่ตลาดแล้วทุกคน เฮ้ยฮอดเวลาที่ทุกคนรอคอยนะไปไปเบิ่งเรือนใหม่สาวรัศพี่น้องว่าสิงามส่ำใดนะทุกคนโอ้ยดีใจเด้หากะมีเรือนเป็นของเจ้าของนี่คือแบบเป็นหยังที่ว่าภูมิใจที่สุดเลยนะทุกคน แต่ว่าบอกเลยว่าอากาศนี่หนาวแฮงพี่น้องมื้อนี้นะ <laughs> มื้ออื่นยังสิต่ำลงมื้อฮื้อแฮงก็ต่ำลงต่ำสุดก็ สิบสามองศามื้อฮื้อน่ะทุกคน อยู่ที่เมืองสองคอนเฮานี่ค่ะดูแลสุขภาพเด้อทุกคนจั่งใดก็คอมเมนต์แหน่ว่าบ้านพี่น้อง หนาวบ่ <laughs> บ้านรัฐหนาวเลยทุกคนหนาวตอนรับปีใหม่เนาะไปไปเบิ่งเรือน ดีใจเด้ ทำทำท
สบายดีพี่น้องขอต้อนรับสู่เถียงนาน้อย
ำ <laughs> นี่พี่น้องเฮือนเฮานานงามบ่ทุกคนบอกก็ว่าเถียงนาน้อย เถียงนาน้อยคอยหักพี่น้องเอ้ยนี่งามบ่ทุกคนอุ้ยพอดีกับน้องปลาเลย นี่พี่น้อง อยากพาพี่น้องมาเบิ่งแล้วล่ะทุกคน ตอนนี้สร้างเพิ่นกำลังเฮ็ดไม้พนักให้ไม้พนักคนนะย่านแบบเฮาอิงแล้วเฮาหงายหลังเด้ มันบ่มี
กันลูกกันโต
กันลูกกันหลาน <laughs> แบบอย่าคือเครียดกันมาแต่โดน <laughs> มาพี่น้องสร้างกับซีมือแบบเอาใจดีเนาะบางเนี่ยน่ะเป็นตาหักแฮงอย่าคือผ้าม่านผ้าม่านเด้เฮาเฮามัดไว้นะ อันนี้สิเป็นด้านข้างเนาะอีแม่น่ะอยากได้พี่น้องคนว่างามพุ่นเนาะแล้วก็ยังมักเลยทุกคน รัดว่าถ้าเฮ็ดแล้วเราสิปลูกผักแถวนี้ ให้มันงามนะทุกคน คือแบบเวลาเรามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน มันก็โอเคนะ มันบ่ได้อัน มันบ่ได้เซติพี่น้องอันนี้เสาเถียงมันคดซื่อๆ <laughs> เดี๋ยวเบิ่งแน่ทุกคนงามบ่คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องไม้ไผ่พี่น้อง โอ้ ก็คืออีหลีเนาะ คือแบบ อยากคือแบบอันผ้าม่านที่เขามัดในป่องเยี่ยมอิหยังหั้นนะ อ่ะโอเคอยู่เนาะ ทำอิฐกะ มันบ่เป็นรูปเป็นร่างก็เบิ่งบ่ออกบัดมันแล้วแล้วมันก็งาม เบิ่งทางนี้สิเห็นแจ้ง สร้างก็มีสร้างต้นสร้างกอแก้วแล้วก็สร้างไอโลเนาะเรือนใกล้ๆกัน เฮ็ดอ่าใช้เวลาทั้งเบิดก็ประมาณครึ่งเดือนเนาะทุกคน เพราะว่าต้นไม้ก็เพื่อเพิ่นสิปลูกเด้ <laughs> ตอนทำงานเพิ่นเอามื้อหนึ่งสองมื้อก็แล้วบัดเพิ่นเฮ็ดอีหลีแล้วพี่น้องเพิ่นก็มีธุรกิจหลายอย่างนะเพิ่นก็ไปนั่นไปนี่แหน่ <laughs> เว้าหยอกซื่อๆทุกคน บ่บ่ว่างแหน่บางมื้อก็เลยแบบมาแหน่บ่มาแหน่ก็เลยบ่ได้แล้วไวนะแต่ว่าก็ส่ำนี้ก็โอเคแล้วพี่น้องมันแล้วแล้ว พอดีเลย เห็นเห็นเถียงนาน้อยแล้วอยากนอนแล้วบัดนี้ แล้ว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 แต่ว่าบัดนี้เนาะ อืม
เติมอยู่ก่อนนี่
อันนี้เพิ่นก็เผาอยู่บ่เออที่ท่า
เป็นสีสันได้นี่นะ เอาก็งามไปแหน่นเป็นนึงได้นี่นะ
อืมเฮ็ดไปโลดอะไรมันงามกว่า หากมันงามแล้วเฮ้ยเถียง
ตะปูใหญ่หาตะปูใหญ่มาให้นี่ ผ่าพอ
เออ มันจั่งบ่อันนั้นเนาะไอ้โลเนาะมันจั่งบ่โอน พอดีแน่น
แบกข้าวสารลบกันนะมันก็ ลบใหม่กันแปลงใหม่กันนั่นเอง
ใครอยู่จ้าง ใครอยู่จ้างให้เฮ็ดก็มีแต่เอื้อยน้องกัน คนเรือนใกล้กัน ร้ายกันก็บ่เครียดกัน แต่ว่าบ่ต้นย้านเมือนอนไห้สามมื้อผู้ร้ายแรง <laughs> อาจสิบ่มีอั่นผ้าแอ้มเด้อพี่น้อง โล่งๆเลย แต่ว่ายามลมนี่อยู่อยู่บ่ได้ดอกลัดว่ามันหนาว <laughs> มันโล่งแรง พอดีเลย นั่งเบิ่งต้นทุเรียนเรา นี่ บ่ใหญ่จักเทื่อพี่น้อง <laughs> จักเขาใส่ปุ๋ยสูตรอิหยังเดะรัฐก็บ่รู้เนาะ ตั้งแต่ใส่ปุ๋ยอั่นชีวภาพธรรมดา จากนั้นมันก็แตกยอด แล้วมันก็บ่แตกยอด โซฟาก็มีเนาะ โซฟาก็คือเฟืองเนาะ <laughs> มันอาจสิโก่งเด้อพี่น้อง เพราะว่าเสามันบ่ซื่อปานใดไม้แดงมันอยากคด มันก็เลยเนิ่งๆเนิ่งๆไปแบบตามเสาเลยหั้นนะ งามบ่ทุกคนต้นทุเรียน มันท่วมหัวสลัดอะเดะ <laughs> มันท่วมหัวเราแล้วติ แต่ว่ามันถูกลมนะพี่น้อง จักมันสิเป็นแนวใด ตอนนั้นแล้วฝนน่ะมันอยากตาย เพราะว่ามันบวมน้ำ ตอนนี้มันกำลังฟื้นขึ้นมา กลับมาอยู่นำสลัดคือเก่า ใหญ่ไวเด้อลูกเด้อ เป็นหมากเป็นผลไวๆแม่อยากกินเลย <laughs> เด้ทุกคนทางหลัง มันก็ใหญ่ขึ้นอยู่ไดมันบ่ได้ส่ำเก่าเด้ <laughs> ยังบ่ได้ไผว่าหยังดอกแต่ว่าออกตัวเอง อ้ายไปเดี๋ยวสิเมื่อ เตรียมหมูกระทะทุกคนขึ้นเรือนใหม่กินหมูกระทะแล้วก็ อ่าจ่ายเงินสร้างเนาะบ่รู้ว่าเพิ่นสิเอาเท่าใดทุกคน ค่าเฮ็ดทั้งเบิดนี่โดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทต้นๆนี่แหละพี่น้องบ่ได้แพงเดะแต่ว่ามันสิแพงบ่อนที่ค่ามือเนาะค่าช่างที่เพิ่นเฮ็ดนะพี่น้องเพราะว่าเราเฮ็ดเองบ่เป็นเราก็ต้องจ้างเพิ่นน่ะนะนะไป
ลงทางมันก็บ่เป็นหยังดอกมันต่ำตกไปจังเทิงกัน บ่แตกเลยบ่ซ้ำ
ฮะมันเป็นหยัง
อ่อนโพด
อ่อนโพด
มันอ่อนโพดเราว่าเป็นไม้อ่อนพยายาม
ไม่ไปตายยัด
ลองต้มใส่ตัวนี้
ไม่ไป
ลอง
มาเด้อพี่น้องฮอดยามกินแล้ว
เป็นตัวน้อยไม้มันเอาหูปอันสองคู่นี่ก็ได้วะ เออเอาหูปลงสองคู่ใกล้กันเลย
เอาหอบลงสองคู่ใกล้
มาเด้อพี่น้อง
เอาหูเดี๋ยวได้อีกสอง
จำจำเลือกสองสามอัน
มาเด้อทุกคน
หมูกระทะ
จำลงพร้อมกันบ่
เออมันมองเฮาเข้าไปเลือกรูปนะเฮาจำเอาสองอันสาม
อากาศนะพี่น้องเบิ่งได้ต้องอยู่ข้างกองไฟ
กินหมูกระทะเด้อพี่น้อง พี่น้องดี <laughs> มาเด้อพี่น้อง
โอ้
สลองเทียงหน้าหน่อยไหมไปหมู
โอ้
รู้สึกเท่เชียว
กระทะ
ต้องกินน้ำอันนี้
กินสติงอีกก็เกิน
ต้องกินน้ำอันนี้คนนี้นะ
มันบ่มี
ต้องมาต้องจิ้มครับ
บ่มีงานเลี้ยงบ่มีหยังนั่นคือสิบ่ได้กินเนาะ
ก็ต้องขอบใจตุบหน่อยเอ้ยบ่แม่นต้องขอบใจเจ้าภาพหลายๆเนาะที่ว่าเอิ้นใส่เรียกหาทีมงานเฮาในการสร้าง
ขอบใจเจ้าภาพ
ดูดนอก
สร้างอันเฮือนสร้างซาน
ตุกเนาะ พี่น้อง
ทางเฮือน
เฮาน่ะเฮาน่ะบ่จักบ่จักแนวจ่ายอั่นเงินให้เขาแล้วถามเขาว่าเท่าใดเขาว่าแล้วแต่สิให้แล้วว่าสิให้ซาวบาทมันก็สิคืออยู่บ่ทุกคน
เฮือนปลูกซานสร้างอาคารหลังใหม่ บ่แบบฮักฮักก็เปิดบริษัทใหม่ยังบ่ฮู้อันตั้งราคาว่าเฮ็ดจั่งใดเสาจักเสาจักเสาแต่ว่าที่สำคัญน่ะเสาเพิ่นน่ะหก หกร้อย
ฮะ
ไล่แม่นแล้วบ่หกร้อย
เออค่าเช่าแล้วเนาะเออไล่ค่าเช่ารวมนำด้วยไอ้โล
เออค่าเสา บ่จ่ายค่าเสาก่อนเดี๋ยวบิดก่อน
จ่ายค่าเช่าต่างหากเนาะเท่าใดเช่าน่ะ
หกร้อย
หกร้อยเนาะเบิ่งเพิ่นว่า
หิว
แซ่บแซ่บบ่
ไม่ได้กินได้เฮิงเติบแหละ
ผักบุ้งกับแจ่วก็แซ่บบ่ได้กินแต่เหิงเติบแล้วต้นแซ่บบ่ต้น
ประมาณนั้น
ยังไม่ทันได้กิน
ยังบ่ทันกินแล้วก็แซ่บบ่ก็
แซ่บแล้วพี่น้องมาเลย
ได้โลแซ่บบ่ไอ้โล
บ่ทันได้กิน
ได้แซ่บบ่ลอยโอ้ยนั่งดมซื่อๆก็แซ่บ
ยังทันเท บ่ได้กินโดนเลยเด้อ
โดนแต่งานวันเกิดหลาน
ใช่
แต่วันเกิดนั่นคือ
คันตอนอยู่กับสาวสาวขาวสาวร้อยน่ะกินเลยๆพี่
ตายหยอกหนองด้วย
คลิปออกไปเลย
น้องแต่ว่าตะขาเขาไปกรุงเทพน่ะบ่ค่อยได้กินปานใด
แต่อยากบันทึกเอาไว้
ค่ำมาก็มีแต่นอนมันกินหลายคนแล้วมันแซ่บอันนี้นะคันกินผู้เดียวก็บ่บ่แซ่บเลยพี่น้องเอ้ยอิหยัง
ไหลลงเลย
ไปกี่ช่วงของใคร
หวดเจ้าของอิ่มแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อทุกคนมื้ออื่นจะสิขึ้นเฮือนใหม่จักสิได้เมนูหยังท่าเบิ่งเด้อพี่น้องเฮือนใหม่เฮือนหลังแรก <laughs> ดีใจนะพี่น้องเดี๋ยวเราไปหาอาบน้ำก่อนหนาวเย็นแรงทุกคนตอนนี้นะออกจากกองไฟนะรู้สึกมือก็เย็นไปหมดแล้วเนาะไปแล้วเด้อพี่น้องนอนหลับฝันดีทุกคนบ๊ายบายดีใจได้เฮือนหลังใหม่ <laughs> คือสิฝันดีไปจากมื้อแรก